สบายดีทุกท่านยินดีตอนหับเขาสูสองกินหน่อยเชนแนวด้อคลิปนี้ครับพระเจ้าสิภาทุกท่านในเบืองสถานทีก่อสรางทางรถไฟเล่าจีนอยู่ที่หลายจุดหลายมุมของแขวงเวียงจันทร์และนครวงเวียงจันทร์เนาะเพราตัวนี้เมน ยูทีเส้นทาง13เหนือที่ไก่เจะหอดทางไปทาเรือเนาะซึ่งเป็นข้าขามทางในที่13เนือนั่นเองส่วนข้าขามทางในที่13เนือของโครงการทางรถไฟลาวจีนจุดนี้แมนยูทีขีดจะบปหอดเมืองบางเวียงเนาะ แาๆจะหอดวงงานซีมังเมืองบางเวียงเป็นกัวทีขามเส้นทางในที่13เหนือแต่ก็มีการว่างเกี่ยวกับเรื่องระบบเสาไฟฟ้า,ฟาเนาะส่วนตัวนี้ก็แมนเส้นทางในที่13เหนือเส้นกัน อันนี้แมนโครงการก่อสร้างคัวรถไฟเหล้าจีนยูทีเคตวังเวียงเมืองวังเวียงแขวงเมียงจันเนาะกำลังเสื่อมต่อคัวจะจอดกันกับอีกส่วนขางหนึ่งตอนนี้กรรมกรกับกำลังเหยียกพิ่าการก็จะกำลังเหบียกอย่างแข็งขันกันเนาะบรรยากาศกับฝ้าคึมๆเนามสว่วงเช้าื่งกี้นฝนตก แห้งเติบเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มพบอุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเส้นทางรถไฟยุคหินบางเวียงนี้สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมศาติที่ว่าง่ามร้ายเนะแลนเหยียดตามเส้นทางในที่13เหนือและกตีนผู้พ้าป่าใหม่ป่าหลวงเนอาห้ เราทุกท่านตอนนี้เท่ากาไดนมายืนอยู่ที่บนโครงการก่อสร้สางทางรถไฟเล่าจีนเนาะเขตวังเวียงเนาะเป็นส่วนที่หาของทางรถไฟจากวังเวียงไปหาบอเต็นเนาะตามทานสังเกตเห็นเขาเจก็มีการตบแต่งวับปะดาเร่องขอบทางเนาะแล้วก็จะมี พวกเสาไฟฟ้ากำลังย่างสายไฟฟ้าเนาะตามลักแล้วก็จะเห็นไหนว่ามาีเป็นกำลังจะเห็ขหเุขอบผัวเนาะขอบพัวกันที่ว่าความคืบหน้ากับคนทางร้ายเรายู่เกรดต้องเวียงเนาะต่อไปกับเแมันพวกระบบวางล่างเลยเนาะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ทึ่งขัวหินเห็บเนาะเป็นขัวสางไม ว่าเจ้าสีาพาทุท่านไปเบองตัวนั้นู้พูดเนาะอยู่ข้างมือกลัวมือน,นั่นจะแมนโครงการก่อสร้างสินทางรถไฟเหล่าจีนเนาะแต่ก็จะมีสินทางด่วนที่คูขนานกันไปได้เนาะมาปเบองน้ำกันเลยตอนนี้เขากับเขามากบอนทีเพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่เนาะแล้วอันนี้แมนคัวคาม ยูที่ห He นะิเ He b, นเะหิบเนาะขัวหินเหิบเนาะตรงนี้เนาะเป็นขวัขวเป็นขัวรถไฟที่ว่าซื้อไปนี่จะไปบางเวียงเนาะเป็นขัวาทางรถไฟในตอนนี้เันก่อดเลยว่างพวกเสาไฟนนไฟ,ฟ้าไปกี่เ He หนะ็บหอยแล้วเนาะแต่ว่าต่อไปนี่นก็ยกกังแต่การบางล่างทุกอย่างอันนี้เม He b, นยะูหินเหิบเนาะ เห็นเดี่ยว่าเส้นทางรถไฟกับเส้นทางด่วนมันเป็นเส้นทางที่ว่าคู่ขนานกันไปเนาะนี่เนาะ สองข้างทางนี่เป็นกอจะวางเป็นประเภทพวกเสาอันนี้แม่นมันม่นทางยางบอกค่ะพระเจ้าบูฮูเด้ออันนี้กรับเป็นไปทีบูซาจินกับซามาดเบิรงในคอมเมนต์หน่เนาะนี่เนาะอันนี้จะเป็นนำนำหินเหบนะิบเนาะเรื่องหินเหบิบ เส้นทางเมืองน,นั้นเป็นนครวออิ่งจันเนาะนี่เนาะอันนี้แมนทางด่วนเนาะทางด่วนที่มาแต่บางเวียงเข้าไปนี่เข้าไปแขวงเ,เวงอ่อเวียงจันเนาะบางเวียงนั่นเนองเนาะ ขาแล้วนี่ทุกู้หูซึกว่าขนุขางแบบทันสมัยที่ว่าสุดยอดอะไรเนาะวิวดีขนาดโตหินเหิมนี่นะนี่เนาะมาให้ทุกท่านเบิ่งกันเนาะ,นะทางรถดดไฟกับทางด่ดวนเป็นทางคู่ขนานกันงามไรยู่คลิปนี่ เอนนวายอยู่ในพันการมีการหลอมหัวเนาะหลอมหัวเมี่ยเส็นนั่นกับเ็นคัวเนาะ หัวรางรถไฟนี่ะนะเนาะเพิ่นก็ได้ล่อมหัวไปแล้วเนาะยางไหน่อยนึงเนาะ มีหลายทางบนไปเบื้องนี้กัมเมนอีกส่วนหนึ่งเนาะกัมเมนอีกส่วนหนึ่งของขัวรถไฟเนาะร้าจ้าก็ได้เม่บ้างพวกเ้าไฟฟ้าเป็นที่เหยมหอยแล้วเนาะ ย่างแต่ผวกระบบวางล่างเนาะส่วนพูนครับก็เป็นเป็นเสินทางด่วนที่ว่าเป็นคู่ขนานกันไปเนาะระวังทางด่วนเวียงจันทร์วัางเวียงเนาะกับรถไฟลาวจีนเนาะเป็นคู่ขนานกันไปอันนี้เป็นยูชินเหอบนเนาตอนนี้เขากมาอีกจุดหนึ่ง อยู่ที่เส้นทาง13เนือเนาะระวางแถวเขตจีหอดทรงเปลือยเนาะเมืองนาไซทองนครด้วิเวียงจันส่วนเส้นทางเด็กที่13เนือเนาะโดยเฉพาะแมนแถวเขตรักหา12ลงมาทางนครดวงเวียงจันทร์เนาะแถวเมืองนาไซทอง็นไดนว่าเส้นทางก็มีการปีพีหลายพอสมควรเนาะ เป็นบวกเป็นคุ้มบางบอลกกตาไม่บางบอลเพิ่นกกได้จุกหองระบายน้ำเนาะก็เลยอ,อยากบอกทุกทานถ้าให้จะกลายเส้นทางนี้ก็คอยไปคอยมาเนาะธรามตะวัเพราะว่ามีเก,กียรตกันสกสางหลายเดี๋ยวอีกอย่างกกมีรถบรรทุกนะัดเที่ยวเขาเที่ยวออกแดนผ่านเส้นทางนี้โดยตลอดเนาะเอาอดทอนต่อไปเขาก็จะได้เส้นทางไม่ที่ท่านสมัยเ,ยเนาะอันนี้เนาะเมน ทางรถไฟเล่าจีนเนาะเขตทางสีหอดสงเปื่อยก็ถือได้ว่ามีการก่อสร้างหลายๆพอสมควรเนาะแต่ก่อนข้าพเจ้ามาบ่มีรักไฟตอนนี้เพิ่นก็ใส่เป็นที่เฮ้อยแล้วเนาะและ้วก็ตกกันมาส่วนเส้นทางตัวนี้เม่นเส้นทางจาก13เหนือตัดไปใส่เขตทางงนซึ่งเป็นเส้นทาง รัดใหม่เนาะแต่ว่าไกลทุนเติบไปแล้วแต่บางคนก็ยังมาทันหูว่าถาเข้ามาทางทางงอนเข้าสาม,มารถมาทาง13เหนือไดก็คือแยกออกจากทางงอนเข้าไปทันเองเนาะก็จะมีโครงการทางรถไฟเรนผ่านถนนเ้นนิเซนเดียวกันเนาะเอาชิคเก็บพาบรรยากาศมาให้ทุกท่านในเมืองตามเส้นทางเอาลังจากเบดขวัวรถไฟล้าจีนแห่งอีลว ข้าพเจ้าก็จะาขอสินสุดในคลิปนี้เนาะแล้วข้าพเจ้าจะสร้งรวมสรุปเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของโครงการรถไฟเล่าจีนใหม่ทุกทานนะครับทราบรายละเอียดอีกเทือนึงเนาะภายหลังที่โครงการทางรถไฟเพิ่นก่อสร้างใกล้จะสําเร็จขอบใจไา้สำหรับท่านที่ติดตามดูดีตลอดมาเนาะขอบใจสําหรับการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe สบายดี